การให้ผลทางเรขาคณิตสิ่งสำคัญที่สุดจะต้องมีทั้งเหตุและก็มีทั้งผลนะครับถ้าเกิดประโยคที่เป็นประโยคเงื่อนไขโดยธรรมดาแล้วจะให้คำว่าถ้าจุดๆแล้ว นะครับถ้าหลังถ้าส่วนใหญ่จะเป็นเหตุครับและหลังคำว่าแล้วก็จะเป็นผลส่วนการสลับหรือบทกลับของการให้เหตุผลก็จะสลับเหตุไปเป็นผลและก็สลับผลไปเป็นเหตุครับ แต่ถ้าประโยคนั้น ไม่มีถ้าแล้วมาให้แต่เป็นการเชื่อมประโยคด้วยคำว่าก็ต่อเมื่อ ด้านหน้าของก็ต่อเมื่อก็คือเหตุครับส่วนด้านหลังของก็ต่อเมื่อก็คือผล
ตอนการให้เหตุผลทางเรขาคณิต อ้าว ท่านเทวดาโซ่ทำอะไรอยู่หรือหน้าตาเคร่งเครียดเชียว
เรากำลังตรวจดูความดีไงครับ
อ๋อ
เนี่ยและหลายคนในช่วงนี้ทำความดีกันเยอะมากๆเลยทำให้เราต้องบวกแต้มบุญบวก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 เลย
โอ้จริงด้วยจริงด้วยเราเห็นด้วยเลยนะเพราะเมื่อวันก่อนเราเพิ่งลงไปโลกมนุษย์มา
อืม
ได้ไปดูรายการลุยไม่รู้โรยตอนแก๊งยายย่า
อืม
เขาทำขนมโบราณเอาไปขายหาเงินมาสร้างโบสถ์ด้วย
อืม
อืม
จริงๆเหรอเนี่ย
อืม
ทำไมเราไม่เห็นบันทึกความดีในสมุดบันทึกของเราเลยล่ะ
อ๋องั้นไม่เป็นไรเทวดาโซ่เดี๋ยวนางฟ้าทรายจะพาเทวดาโซ่ไปดูเอง
อ๋อ โอ้
นี่คืออุโบสถของวัดสามพวง วัดเก่าแก่มีอายุมากว่า100 ปี ในอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย การเวลาส่งผลให้สภาพของอุโบสถเสื่อมโทรมผุพัง จนกระทั่งต้องทำหลังคาครอบทับตัวอุโบสถทั้งหมด เพื่อรอการบูรณะในอนาคตค่ะ และนี่คือขนมไทยบ้านบ้านหน้าตาแสนจะคุ้นเคย ทำโดยกลุ่มแม่บ้านและผู้สูงอายุ ยายย่าป้าน้าอา ในชุมชนละแวกวัดกลุ่มนี้นี่ล่ะค่ะ ว่าแต่ว่าอุโบสถเก่ากับขนมไทยเกี่ยวข้องกันอย่างไร เอาเป็นว่าคงต้องให้แก๊งยายย่าเฉลยแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห
อืม
เป็นวัดที่คลึกครื้นมาก <laughs> นั่งรวมกันอยู่ อาคารตรงนี้ที่นั่งกันอยู่นี่ก็คือเป็นศาลา
ศาลา
เป็นโรงครัวของวัดด้วยไหมคะ
จ้าใช่
อ๋อ แล้วปกติเวลามารวมตัวเริ่มทำขนมกันตอนกี่โมงคะ
2 โมงเช้า
2 โมงเช้า ก็คือปฏิบัติภารกิจที่บ้านเสร็จ
จ้า ที่บ้านเสร็จ
แล้วก็เดินทางมาที่วัด
ใช่
ค่ะ ทำขนมกี่อย่าง
ถ้าก็ สามอย่างสี่อย่าง
มีขนมอะไรบ้างจ๊ะ
ข้าวแดงงา
ขนมแดกงา
ไส้หวานไส้เค็ม
ขนมเทียนไส้หวานไส้เค็ม
จ้าแล้วก็ข้าวต้มมัด
แล้วก็ข้าวต้มมัด แสดงว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเริ่มมาจากเราเห็นอุโบสถเก่าที่ผุพังเนี่ยแหละ
ใช่ใช่
แล้วก็วัดเองเนี่ยก็มีความตั้งใจที่อยากจะสร้างอุโบสถใหม่
ใช่
แล้วเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
ในนั้นด้วย
คือกำลังทรัพย์เราไม่ค่อยจะมียังไง
ค่ะ
ก็เลยมีเอากำลังกายช่วยกันจ้า
ก็เลยนำมาสู่การทำขนม
อ่า
เพื่อที่จะเอาเงินกำไรตรงนี้แหละมาทำบุญกับวัด หอมมากอ่ะ
ลองชิมสิ
ลองชิมลองชิม
<laughs>
กินแทนข้าวได้เลยเนาะ
ได้
<laughs> ได้เลยอ่ะ
ได้ได้
มันมีความมันๆหอมๆ
เค็มเค็ม
เค็มๆหน่อยๆเนาะ
จ้ะ
ปกติขนมแบบนี้เขาทำขึ้นมาขายทั่วไปหรือว่าเขาทำเป็นงานสำคัญสำคัญคะ
ไม่ที่แรกเลยนะ คนตะเก่าตะก่อนนะเขาจะทำที่ว่าไปรับขวัญเข้าทำขวัญยุ่งอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะจะเกี่ยวข้องกับวิถีชาวนาอย่างนี้ใช่ไหมคะขนมนี้ก็จะเป็นขนมมงคลเหรอคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วเหตุผลที่เราทำขนมแดกงาเนี่ยค่ะขายในชุมชนนี่เพราะอะไรคะ
หากินยากไม่มีใครทำแล้ว
กลุ่มแม่บ้านและผู้สูงอายุตำบลสามพวงกลุ่มนี้รวมตัวกันทำขนมมาได้2 เดือนกว่าแล้วล่ะค่ะโดยเริ่มจากเรี่ยไรเงินจากกลุ่มมากน้อยตามกำลังเป็นทุนในการซื้อวัตถุดิบเช่นน้ำตาลน้ำมันเกลือ และวัตถุดิบส่วนหนึ่งก็ได้มาจากคนในชุมชนผ่านการบริจาคให้กับวัดค่ะ เมื่อขายขนมได้ก็จะหักต้นทุนเก็บไว้แล้วก็ไม่คิดค่าแรงด้วยนะคะกำไรทั้งหมดทำบุญให้กับวัดในทุกวันพระค่ะ ป้างัดนี่นอกจากในเรื่องของการเตรียมสถานที่ทำขนมแล้วตำแหน่งเซลล์
จ้า
<laughs> ก็ทำด้วยเหรอคะ
จ้า
ค่ะ
เขาใช้ไปขายเดิมๆมนุษย์ก็ไป
จ้ะ
ที่นี่ก็เคยเพลินเงินไปเลยจ้ะเพลินเงินเข้าวัด
<laughs> อ๋อก็คือพอเราไปขาย
มัน
ได้เราเพลิน
จ้ะ เพลินใจด
อ๋อีค่ะค่ะขายดี
จ้ะ ขายดีด้วย
มีความสุขคนขาย
มีความสุข
จ้ะจ้ะแล้วปกติแล้วเนี่ยค่ะเคยเป็นแม่ค้ามาก่อนหน้านี้หรือไม่เคยด้วย
ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยจ้ะ
โอ้
ค่ะ ขนมไส้หวานไหมคะ
ที่เห็นด้านหลังตรงนี้เนี่ยนะคะนี่ก็คืออุโบสถ
ใช
นะคะที่กำลังสร้างอันนี้คือจะสังเกตว่าอยู่ในช่วงของกำลังสร้างอยู่เนาะ
่ ใช่ใช่
เสร็จไปแล้วประมาณสักแค่ไหนคะ
30%
30% ที่เห็นก็คือจะเห็นว่ามีโครงสร้างฐานรากเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็กำลังก่อรูปเป็นตัวอาคารอยู่แต่ยังไม่เห็นหลังคา
ใช่ ใช่
ตรงนี้ไม่น่าเชื่อนะว่าส่วนหนึ่งแล้วเกิดจากแรงศรัทธาของชาวบ้าน
ใช่
เนาะแล้วก็เหมือนกับร่วมบุญกับทางวัดเพื่อที่จะสร้างอุโบสถนี้ขึ้นมาเนาะ
ร่วมบุญกัน
หนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มของ คุณอาเนาะกลุ่มแม่บ้าน
ค่ะค่ะ
ร่วมทำขนม <laughs> ค่ะ จำได้ไหมคะยอดที่เราทำบุญกับทางวัดจากการที่เราแบบมีกำไรจากการขายขนมเนี่ยค่ะไปแล้วเท่าไหร่คะ
ประมาณ40,000 กว่าบาท
นี่แค่เฉพาะกลุ่มเดียวเนาะ
ใช่แล้วก็คณะกลุ่มที่ทำกายศาสตร์อีก
ค่ะ
100,000 บาท
เรียกได้ว่าเป็นอุโบสถที่เกิดจากคนในชุมชนร่วมแรงร่วมใจ
จ้ะ
ร่วมบุญกันสร้างขึ้นมานะคะ
เป็นยังไงบ้างท่านเทวดาโซ่ แก๊งยาย่าเนี่ยน่ารักใช่ไหม
น่ารักมากๆเลยครับเนี่ยเดี๋ยวต้องไปบวกแต้มบุญให้แก๊งนี้แล้วแหละ
โอ้ยดีเลยเพราะว่าใครทำดีก็ต้องได้ดีใครทำไม่ดีก็ต้องได้รับผลไม่ดีตามไปนั่นเองนี่แหละถือว่าเป็นเหตุเป็นผลที่เหมาะสมกันมาก
เมื่อกี้นางฟ้าพูดว่าเหตุผลใช่ไหมครับ
ๆใช่ค่ะ
พูดแล้วก็ทำให้นึกถึงการให้เหตุผลทางเรขาคณิต
อืม
เกี่ยวกับในวิชาของวิทยาศาสตร์เลย
การให้เหตุผลทางเรขาคณิตเป็นอย่างไรหรือเทวดาโซ่
ถ้ามีคำถามแล้วอยากหาคำตอบไปหาคำตอบได้ในรายการ WHY ROOM ห้องพิเศษใส่ไข
ไว รูมห้องพิเศษใส่ไข่
่ พอพูดถึงการให้เหตุผลทางเรขาคณิตแล้วเนี่ย
อืม
เราก็ต้องรู้จักอันแรกก่อนนะครับทุกคนก็คือการให้เหตุผลทางเรขาคณิตแบบพื้นฐาน
อ๋อยังไงคะ
สิ่งสำคัญที่สุดจะต้องมีตัวแรกก็คือประโยคเงื่อนไขครับ
โอ้
ประโยคเงื่อนไขก็คือประโยคที่เชื่อมกันด้วยคำว่าถ้าแล้ว
ถ้าแล้ว
ส่วนใหญ่ถ้าตามด้วยหลังคำว่าถ้าจะเป็นเหตุครับ แต่ถ้าตามด้วยหลังคำว่าแล้วส่วนใหญ่จะเป็นผลครับ
อ๋อ ค่ะ
และถ้าเกิดเราสลับเหตุมาเป็นผลและผลไปเป็นเหตุ
ค่ะ
อย่างนี้เรียกว่าบทกลับครับ
อ๋อค่ะ
มายกตัวอย่างกันดีกว่าครับน้องๆแหมพอพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยสมมุติว่านะครับถ้าเส้นตรงสองเส้นตัดกัน
อืม
แล้วมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน
ค่ะ
เหตุคืออะไรครับ
เหตุก็คือเส้นตรงสองเส้นตัดกันค่ะ
และผลล่ะครับ
มุมตรงข้ามจึงมีขนาดเท่ากัน
อย่างนี้ถือเป็นประโยคเงื่อนไขครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราทำการสลับเอาเหตุมาเป็นผลเอาผลมาเป็นเหตุเรียกว่าบทกลับครับ
อืม ค่ะ
ดังนั้นสลับกันก็จะกลายเป็นถ้ามุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน
อืม
แล้วเส้นตรงสองเส้นตัดกัน
อ่า
อย่างนี้เรียกว่าการเขียนประโยคเงื่อนไขและบทกลับของมันครับ
ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับหลักการง่ายๆแค่นี้น้องๆทางบ้านเข้าใจไหมครับถ้าเข้าใจแล้วมาลองดูอีกสักข้อหนึ่งไหม
ดีค่ะ
ง่ายๆเลย ถ้าสี่เหลี่ยม ABC D เป็นสี่เหลี่ยมที่มีด้านทั้ง4ยาวเท่ากัน
อืม
แล้วเส้นทะแยงมุมทั้งสองเส้นของสี่เหลี่ยม ABCD เป็นมุมฉากนะและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ประโยคแรกนะครับอันไหนคือเหตุครับ
ก็คือสี่เหลี่ยม ABCD เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านทั้ง4ยาวเท่ากันค่ะ
งั้นแปลว่าผลดูตรงไหนครับ
ด้านหลังค่ะก็คือเส้นทะแยงมุมทั้งสองเส้นของสี่เหลี่ยม ABCD ตัดกันเป็นมุมฉากและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันค่ะ
นี่ก็คือส่วนที่เป็นทั้งเหตุและส่วนที่เป็นทั้งผล
ผล
ถ้าเกิดเราทำเป็นบทกลับครับเราจะอ่านมันว่าถ้าเส้นทะแยงมุมทั้งสองเส้นของสี่เหลี่ยม ABCD ตัดกันเป็นมุมฉากและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันแล้ว
สี่เหลี่ยม ABCD เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านทั้ง4ยาวเท่ากันค่ะ
เห็นไหมครับนี่ก็คือวิธีการใช้ทั้งประโยคเงื่อนไขและก็บทกลับของประโยคเงื่อนไข
ค่ะ
ซึ่งจะต้องมีทั้งเหตุและมีทั้งผลเหมือนกับการที่เราเช็คความดีของทุกๆคนนั่นเอง
อืม ค่ะ
และต่อไปครับถ้าเกิดว่าประโยคนั้น
อืม
ไม่ให้ท่าแล้ว
ค่ะ
ให้ตัวเชื่อมเป็นก็ต่อเมื่อ
อ๋อ
ให้เราต้องไปหาประโยคเงื่อนไขเอง
ค่ะ
วิธีสังเกตนะครับน้องๆให้ดูว่าด้านหน้าของคำว่าก็ต่อเมื่อ
อืม
คือเหตุ นะครับและด้านหลังของก็ต่อเมื่อก็คือผล
อ๋อ ค่ะ
นะยกตัวอย่างเช่น รูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่
ค่ะ
สามคู่
อืม
ก็ต่อเมื่อ
อืม
รูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน
อ๋อ
เห็นอะไรไหมครับ
เห็นก็ต่อเมื่อค่ะ
งั้นแปลว่าก็ต่อเมื่ออยู่ตรงนี้เหตุก็ต้องเป็น
รูปสามเหลี่ยมสองรูปมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่ค่ะ
และผลก็ต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน
อ่า
พอเราทำเป็นประโยคเงื่อนไขครับน้องๆเราก็จะเขียนว่าถ้า รูปสามเหลี่ยมสองรูปมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่
ค่ะ
เชื่อมด้วยคำว่า
แล้ว
แล้วรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน
ค่ะ
เห็นไหมครับและถ้าเกิดเราจะหาบทกลับ
อืม
บทกลับก็คือการสลับเหตุและ
ผล
นั่นแน่เพราะฉะนั้นบทกลับก็ต้องอ่านว่า
ถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน แล้วรูปสามเหลี่ยมสองรูปมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่ค่ะ
เห็นไหมครับก็แค่สลับเหตุไปเป็นผลและสลับผลกลับมาเป็นเหตุเชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วเรียบร้อยแล้วครับแค่นี้ก็เป็นการพูดเกี่ยวกับประโยคเงื่อนไขในเรื่องของการให้เหตุผลทางเรขาคณิตแล้ว
ผล เหตุ
และหลายคนนะครับจะเห็นว่าในเรื่องของการให้เหตุผลทางเรขาคณิต จะเห็นคำศัพท์อยู่4ตัวหลักๆมีคำว่าอนิยามคำว่าบทนิยามคำว่าสัจพจน์และคำว่าทฤษฎีบท
ค่ะ อืม อืม อ๋อ
4ตัวหลักๆนี้มีความคล้ายและความเหมือนแตกต่างกันตรงไหนและแต่ละตัวไม่เหมือนกันตรงไหนเลือกใช้ตอนไหนมาดูกันครับ
ค่ะ
ในส่วนแรกครับคำว่าอนิยาม
อืม
อนิยามคือคำที่เป็นข้อความที่ตกลงกันไว้ว่าข้อความนี้ไม่ต้องจำกัดความหมายหรือคำเช่นจุดคือจุด
อืม
รู้ได้เลยนะครับระนาบคือระนาบ
อ้อ
ไม่ต้องอธิบายต่อ
ค่ะ
สิ่งพวกนี้เรียกว่าอนิยาม
เหมือนความหมายตรงตัว
ตรงตัวเลยเส้นตรงก็คือเส้นตรงเลย
ค่ะ
นะครับส่วนอีกคำหนึ่งเรียกว่าบทนิยาม
อ้อ
บทนิยามก็คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องอธิบายไว้อย่างชัดเจน
ค่ะ
นะครับบทนิยามเนี่ยโดยส่วนใหญ่เวลาเราเจอเนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็นอยู่คือ
อืม
เช่นนะครับรังสีคือส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่มีจุดปลายแค่จุดเดียวอย่างนี้ไหมครับมันจะมีคำว่าเป็นอยู่คืออยู่ในนั้น
อ๋อ อืม
อะไรก็ตามที่เป็นคำพูดที่มีคำอธิบายตามมาข้างหลังเรียกว่าบทนิยาม
ค่ะ
เช่นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับบอกว่าคือรูปสี่เหลี่ยมที่มีทุกมุมเป็นมุมฉากและทุกด้านยาวเท่ากันอย่างเงี้ย
อ๋อคือบทนิยาม
นะครับ keyword มันมีคำว่าคือ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้เรียกว่าบทนิยาม
อืม
อีกตัวหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนรู้ก็คือคำว่าสัจพจน์
อ๋อ
มีคำว่าสัจจะเนี่ยนะครับสัจจะคือแปลการพูดจริงเนาะแปลว่าเป็นจริงตลอดเวลา
อืม ค่ะ
สัจพจน์จึงแปลว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับกันว่าเป็นจริงอยู่แล้ว
โอ้
นะโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย
ค่ะ
อย่างนี้เรียกว่าเป็น
สัจพจน์
สัจพจน์ที่เราควรทราบง่ายๆเช่น รูปเรขาคณิตทั้งหลายย่อมเคลื่อนที่ได้
อืม
แน่นอนนะครับ มีเส้นตรงเพียงเส้นเดียวนะครับเท่านั้นที่ลากผ่านจุด2จุดได้
ค่ะ
นะก็ถือว่ามีการชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่มีเส้นอื่นหรอกที่จะลากเส้นตรงได้
อ้อ
นะครับหรือปลายทั้งสองเส้นตรงอาจถูกต่อออกไปได้ไม่จำกัด
อื
อย่างนี้ก็เรียกว่าสัจพจน์
ม ค่ะ
นะครับสัจพจน์ที่ชัดๆก็เช่น พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก
อ๋อ
อย่างนี้ไหมครับในชีวิตประจำวัน นี่คือสิ่งที่เรายอมรับกันโดยไม่ต้องมาเสียเวลาในการ
ค่ะ พิสูจน์
พิสูจน์นะครับ อย่างนี้เรียกว่าสัจพจน์ครับ อีกตัวสุดท้ายที่เราต้องรู้กันก็คือทฤษฎีบทครับ
อืม
ทฤษฎีบทเนี่ยเป็นสิ่งที่ยอมรับกันว่าเป็นจริงแต่ข้อความเหล่านี้ต้องทำการพิสูจน์ออกมาก่อน
อ๋อ
ซึ่งในบทของเรานี้ส่วนใหญ่เราจะใช้หัวข้อของคำว่าทฤษฎีบทนี่แหละครับ
ค่ะ
ซึ่งเราจะต้องอ้างตามหลักทฤษฎีบทต่างๆนานาว่าอันไหนที่ได้รับการยอมรับแล้วอันไหนที่สามารถที่เอาไปพิสูจน์ได้ พูดถึงตรงนี้น้องๆพอจะเข้าใจหรือยังครับ4ตัวนี้อันไหนเป็นยังไง อันแรกอนิยาม
อืม
อนิยามคืออะไรครับ
ความหมายตรงตัวเลย
ความหมายตรงตัวเลยนะครับนิยามล่ะครับ
ค่ะ นิยามก็จะมีคำว่าเป็นอยู่คือ
ต้องมีคำสร้อยข้างหลังเป็นคำ
มีอธิบาย
อธิบาย
ค่ะ
นะครับมีคำว่าสัจพจน์
อืม
สัจพจน์ก็คือสิ่งที่เป็นจริงโดยไม่ต้องพิสูจน์ครับ และตัวสุดท้ายทฤษฎีบท ถือว่าเป็นความจริงเหมือนกันแต่ความจริงที่ว่านั้นต้องเกิดจากการพิสูจน์มาเสมอ
ค่ะ อืม
อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นทฤษฎีบทครับ แล้วทฤษฎีบทที่น่าสนใจในบทนี้มีอะไรบ้าง มีเยอะแยะมากๆเลย
อ๋อ ค่ะ
เราจะเล่าให้ฟังเป็นบางตัวทฤษฎีบทที่น่าสนใจทฤษฎีบทที่1ครับ ถ้าเส้นตรง2เส้นตัดกัน แล้วขนาดของมุมตรงข้ามย่อมเท่ากันเอาละ
อืม
เมื่อกี้เราพูดถึงประโยคนี้มันเป็นประโยคเงื่อนไขหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ
เหตุของมันก็น่าจะเป็นเส้นตรง2เส้นตัดกัน
ใช่ค่ะ
และผลของมันคือขนาด
ขนาดของมุมตรงข้ามย่อมเท่ากันค่ะ
นั่นถ้าเกิดว่าเราวาดรูปขึ้นมานะครับให้มีเส้นตรง AB นะครับตัดกับเส้นตรง CD นะครับแล้วให้จุด O เป็นจุดตัดเหมือนอย่างรูป
ค่ะ
เหตุของมันณตอนนี้จะต้องเปลี่ยนเป็นว่า เส้นตรง AB
อืม
ตัดกับเส้นตรง CD ที่จุด O
ค่ะ
ส่วนผลของมันก็คือ
มุม1เท่ากับมุม2และมุม3เท่ากับมุม4ค่ะ
ตามรูปเลยนะครับนี่ก็คือวิธีการหาเหตุและผลจากทฤษฎีบทต่างๆนั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งน้องๆจะต้องเอาเหตุผลตรงนี้แหละไปอ้างในทฤษฎีบทต่างๆทฤษฎีบทต่อไปครับแม่เป็นทฤษฎีบทที่ผ่านมาแล้ว
อืม
ทฤษฎีบทที่บอกว่าเมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัด เส้นตรงคู่หนึ่ง ซึ่งเส้นตรงคู่นี้ขนานกัน
ค่ะ
ก็ต่อเมื่อมุมแย้งที่เกิดขึ้นนั้น มีขนาดเท่ากัน
อา
ดังรูปนี้เขียนออกมาให้ดูเลย
ค่ะ
นั่นแปลว่าเหตุของมันคืออะไรครับ
เส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งเส้นตรงคู่นี้ขนานกันค่ะ
ซึ่งผลของมันก็คือ
มุมแย้งที่เกิดขึ้นมีขนาดเท่ากันค่ะ
แต่อย่างนี้มันดูยาวไปครับ
อืม
ถ้าเกิดเราวาดรูปขึ้นมาปั๊บอย่างนี้เลยนะครับแล้วกำหนดมุมให้เป็นดังรูป
ค่ะ
เราจะพบว่าเหตุของเราครับเหตุที่1ครับเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD
อา
ซึ่งผลที่จะเกิดขึ้นก็คือมุมแย้งก็ต้อง
เท่ากันค่ะ
ดังนั้นมุม1กับมุม2ก็จะเท่ากัน
ใช่ค่ะ
และมุม3มุม4ก็จะ
เท่ากันด้วยค่ะ
นั่นเองครับ ถ้าเราเปลี่ยนบทกลับล่ะครับ
อืม
เปลี่ยนเหตุเป็นผลถ้าเหตุคือมุม1เท่ากับมุม2 และมุม3เท่ากับมุม4 แสดงว่าผลคืออะไรครับ
ค่ะ อืม เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD ค่ะ
นั่นคือวิธีการเขียนทั้งเหตุและผลและเป็นบทกลับของประโยคเงื่อนไขด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทฤษฎีที่ควรจะต้องจดจำเพื่อเอาไปใช้ ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามานั้นคือทฤษฎีบทที่สามารถนำไปช่วยอ้างในการพิสูจน์ได้
ค่ะ
ย้อนความหน่อยครับการจะพิสูจน์อะไรก็ตามนั้นจะต้องอ้างเหตุผลกี่อันขึ้นไปนะ
3ค่ะ
นั้นแปลว่าการอ้างเหตุผลเนี่ยตั้งแต่3ขึ้นไปเนี่ยถือว่าสามารถอ้างตามหลักเหตุผลได้แล้ว
อืม
เอาอย่างนี้ เราจะพาน้องๆทั้งหมดนะครับมาทำโจทย์เกี่ยวกับการพิสูจน์รูปดีกว่าครับ
ค่ะ
สมมุติว่าเทวดาโซ่มีรูปแบบนี้โอ้โห
โอ้
นะ แล้วถามว่าจงพิสูจน์ว่า ขนาดของมุมภายในทั้ง4มุม ของรูปสี่เหลี่ยมรวมกันเท่ากับ360องศา
ค่ะ
ว้าวมีสี่เหลี่ยม A B C D
อืม
ซึ่งมีเส้นทะแยงออกมาตรงนี้นะครับกลางมุม6 3 2 1 4 5นะครับเป็นอย่างนี้เลย
ค่ะ
กำหนดให้ นะสี่เหลี่ยม A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปหนึ่ง
ค่ะ
เราต้องการพิสูจน์อะไรนะครับ
ต้องการพิสูจน์ว่ามุมภายในทั้ง4มุมของรูปสี่เหลี่ยมนี้รวมกันเท่ากับ360องศาค่ะ
มุม เราจะพิสูจน์โดยใช้ทฤษฎีที่ง่ายที่สุดก็คือการลากทฤษฎีของสามเหลี่ยมมาใช้ได้ด้วย
ค่ะ
ก่อนอื่นนะครับเวลาเราทำโจทย์เกี่ยวกับเหตุและผลน้องๆจะต้องสร้างตารางขึ้นมาก่อน ซึ่งเรียกว่าตารางข้อความกับตารางเหตุผล
อืม ค่ะ
นะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องทำการเข้าใจความรู้เกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีบทที่เราจะเอามาจับ เราลากเส้นออกมาแล้วครับตอนนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องๆทางบ้านเห็นเหมือนกับเทวดาโซ่และนางฟ้าทรายไหมครับว่ามีทฤษฎีไหนน่าเอามาใช้บ้าง
อืม
ทฤษฎีที่1ที่น่าเอามาใช้ก็คือแน่นอนครับ ทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องมุมภายในสามเหลี่ยม
ใช่ค่ะ
ดังนั้นมุมภายในสามเหลี่ยมของอันแรกครับมุม1บวกมุม2บวกมุม3เท่ากับ 180องศา
ใช่ค่ะ
และ
และมุม 4 มุม 5 มุม 6 รวมกันได้ 180 องศาเช่นกันค่ะ
จากเหตุผลอะไรครับเนี่ย
มุมภายในรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้ 180 องศาค่ะ
โอ้เห็นไหมครับเริ่มอ้างเหตุผลได้แล้วต่อไปครับถ้าเกิดเราอยากจะอ้างสมบัติต่อไปแน่นอนครับ2อันนี้เท่ากับ180เหมือนกันทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราจับ2อันนี้มาบวกกันจะเท่ากับ180บวก180 ซึ่งเท่ากับ360องศา
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเหตุผลก็คือสมบัติของการเท่ากันนั่นเอง
ค่ะ
เสร็จแล้ว เราก็จัดมุมนะครับสลับตำแหน่งของมุมให้มันตรงกับสิ่งที่เขาว่าเมื่อกี้
ค่ะ
นะครับเอามุม1กับมุม4ไปอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
นะครับเอามุม6กับมุม3ไปอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
โห มุม4กับมุม1ที่เอามารวมกันก็คือมุม A ใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
ส่วนมุม6กับมุม3ที่มารวมกันก็คือมุม
C ค่ะ
ดังนั้นสี่เหลี่ยมรูปนี้นะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมที่เป็นมุมรวมกันได้
360 องศา
360 แต่ตอนที่เราเปลี่ยนกลุ่มเนี่ยเราใช้เหตุผลเลยนะครับ
สมบัติการเปลี่ยนกลุ่มค่ะ
พอเราใช้สมบัติการเปลี่ยนกลุ่มเสร็จแล้วเราสามารถอ้างตอนจบได้เลยครับว่ามันกลายเป็นสี่เหลี่ยมที่มีมุมภายในรวมกันเป็น360ด้วยการอ้างเงื่อนไขไหนครับจากข้อ
3ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการพิสูจน์ว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปนี้มีมุมภายในรวมกันเป็น360ได้ง่ายๆเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับนางฟ้าทรายเกี่ยวกับการให้เหตุผลเนี่ยนอกจากใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยยังสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในการให้ผลทางเรขาคณิตในส่วนของคณิตศาสตร์ได้ด้วยนะครับ
ว้าว ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ นางฟ้าทรายได้ความรู้เรื่องการให้เหตุผลทางเรขาคณิตเพิ่มขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ
เรามาสรุปกันอีกครั้งแล้วกันนะครับเกี่ยวกับการให้ผลทางเรขาคณิตสิ่งสำคัญที่สุดจะต้องมีทั้งเหตุและก็มีทั้งผลนะครับถ้าเกิดประโยคที่เป็นประโยคเงื่อนไขโดยธรรมดาแล้วจะให้คำว่าถ้าจุดๆๆแล้ว นะครับถ้าหลังถ้าส่วนใหญ่จะเป็นเหตุครับและหลังคำว่าแล้วก็จะเป็นผลส่วนการสลับหรือบทกลับของการให้เหตุผลก็จะสลับเหตุไปเป็นผลและก็สลับผลไปเป็นเหตุครับ แต่ถ้าประโยคนั้น ไม่มีถ้าแล้วมาให้แต่เป็นการเชื่อมประโยคด้วยคำว่าก็ต่อเมื่อ ด้านหน้าของก็ต่อเมื่อก็คือเหตุครับส่วนด้านหลังก็ต่อเมื่อก็คือผล พอพูดถึงเรื่องเหตุผลแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง4ตัวหลักๆนะครับในเรื่องของการให้เหตุผล
อืม
ก็จะมีตั้งแต่อนิยามนะครับนะนิยาม
ค่ะ อืม
สัจพจน์และก็ทฤษฎีบทซึ่งอนิยามก็คือสิ่งที่ไม่จำเป็นจะต้องอธิบายเพิ่มเติม
อืม
ถือว่ารู้กันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับนิยามคือสิ่งที่จำเป็นเลยที่จะต้องใส่ ความหมายของมันลงไปด้วยโดยส่วนใหญ่เราจะเห็นคำว่าเป็นอยู่คือ
อืม
ส่วนคำว่าสัจพจน์คือสิ่งที่เป็นจริงโดยไม่ต้องพิสูจน์ ในชีวิตประจำวันก็จะเหมือนกับคำว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกไปทางทิศตะวันตกนะครับ อีกคำสุดท้ายหรือคือสิ่งที่เราต้องเอาไปใช้ในการเรียนในบทนี้ก็คือคำว่าทฤษฎีบท ทฤษฎีบทก็คือสิ่งที่เป็นจริงได้ด้วยการพิสูจน์เท่านั้น ซึ่งการจะพิสูจน์นั้นเราก็ต้องพิสูจน์ด้วย กฎของการให้เหตุและผล โดยมีการให้เหตุผลขั้นต่ำๆเลยคือ3นะครับถ้าเราให้เหตุผลขั้นต่ำคือ3ตัวได้ก็จะสามารถสรุปได้ว่าสิ่งนั้นเป็นจริงตามสิ่งที่เราต้องการจะพิสูจน์นั่นเองครับโดยทฤษฎีบทต่างๆนั้นสามารถที่จะเรียนเพิ่มเติมได้ในคาบเรียนของน้องๆและคุณครูที่น่ารักของทุกคนจะมาช่วยพวกเราในการเพิ่มเติมทฤษฎีบทอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นไปครับ
ต้องบอกจริงๆนะคะว่าวันนี้เนี่ยนางฟ้าทรายแล้วก็น้องๆได้รับความรู้จากท่านเทวดาโซ่มาอีกเยอะแยะเลยล่ะค่ะดังนั้นนะคะถ้าเกิดน้องๆมีคำถามและอยากหาคำตอบเรื่องราวในชีวิตประจำวันด้วยคณิตศาสตร์แบบง่ายๆก็สามารถกลับมาพบกันได้ใหม่ค่ะในรายการ WHY ROOM ห้องพิเศษใส่ไข่ทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกค่ะสำหรับวันนี้นะคะนางฟ้าทรายและเทวดาโซ่ต้องลาน้องๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นางฟ้าทรายครับเรามาช่วยกันดูดีกว่าครับว่ามีน้องๆคนไหนทำความดีอีกบ้างครับเนี่ย
ค่ะ ได้เลยค่ะโอ้ตรงนั้นน้องๆช่วยคุณแม่กวาดบ้านอยู่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเพิ่มคะแนนน้องๆกันดีกว่า
นี่โอ้ตรงนั้นค่ะช่วยคุณพ่อรดน้ำต้นไม้
คนนี้ต้องบวกคะแนนความดีเพิ่มเติม
ว้าวอย่างนี้ต้องทำความดีกันเยอะๆใช่ไหมคะ
โอ้ยหลายคนทำความดีเยอะมากเลยเทวดาโซ่บวกไม่ถูกแล้วเนี่ยโอ้โหตาลายไปหมดแล้ว
อืม